หนักตึ้งเลยครับ โอ้โห ดูครับ โอ้โห อะไรกันตึบเลย สวัสดีครับ สวัสดี มาเก็บกู้มั่งรันกับเขยสารคามอีกแล้วครับผม มาดูครับว่าหนึ่งหลัง สองหลัง แล้วก็ตรงมุมนั้นอีกหนึ่งหลัง เป็นสามหลัง มาดูครับว่าสามหลังนี้จะมีแต้มไหมครับ ดูหลังแรกเลยครับ มาดูกันเลย หนึ่งหลังผ่านไป ไม่มีแต้มครับ มีแต่เหยื่อ โอ้โห จุกเลย ครับ หลังแรกไม่มีตัวแต้มครับ หลังที่สอง แต้ม อุ้ย แต้มนี้มีครับ นี่ครับ เหลืองเล่อเลยเฮ้อเลย นี่ครับ เอ้า มีแต้มครับ ต่อไป <laughs> หลังสุดท้ายครับ สุดท้าย น้ำเหยื่อสุดเด็ดครับ น้ำจากต้มปลา ไม่มีครับ โอเคครับ ถือว่ามีตัวครับผม ขอบคุณครับ เดี๋ยวไปหมายต่อไปเลยครับ เดี๋ยวเราไปหมายถัดไปเลยครับ ครับผม มาพบหมายที่สองแล้วครับ ถึงหมายที่สองแล้ว มาดูหมายที่สองของเราจะมีแต้มมีตัวไหมครับ มันจะคือสักหน่อยไหม นั่นครับ นอนหัวโดอยู่ เอ้ยครับ คือไหมล่ะ ลงไปใช่ละ อะไรเหลืองๆ อ๋อ เศษหญ้า <laughs> สงสัยเหยื่อจะหมดด้วยนะ ไม่หมดครับ ครับ หลังที่สอง ครับ ใส่ไว้โล่งๆเลยครับ นี่ฝั่งนู้นด้วยครับเนี่ย ผมใส่สองฝั่งเลย ฝั่งนู้นด้วย เดี๋ยวไอ้ฝั่งนู้นเราต้องเข้าฝั่งนู้น เราข้ามไปไม่ได้ น้ำลึกครับ ร่องนี้ลึกมากเลย ครับ มัดหญ้าเลย กลัวมันปลิวออก ไม่มีแต้มครับ เป็นเหยื่อหัวปลานิลนะครับ เดี๋ยวเราข้ามฝั่งนู้นดีกว่า อันนี้ก็เดินข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งครับผม ไหนป่าเปิด น้ำแห้งครับเนี่ย เมื่อก่อนผมดักตรงนี้ ตอนนี้น้ำแห้งหมดแล้ว แทบไม่มีน้ำเลย เหลือที่หลอดเดียว ร่องเดียวน้ำ เดี๋ยวลุยไปเลยครับ น้ำไม่มีเลย แห้งหมด หลังที่ให้ดูเมื่อกี้ครับ ดูครับว่าจะมีตัวไหม ก็เบาๆนะ เหลือหมดละมั้ง หมดแล้วมั้ง หมดแล้วมั้งเนี่ย ใส่สามกระบอก สี่กระบอก มากระบอกที่สามครับ โอ้น่ะ เต็มบ้องเลยตรงนี้ ยุงกัด กี่ตัวครับ มันเข้าคู่เลยนะ โอ้ กระบอกนี้เข้าคู่ นี่ครับ ผมให้ดูชัดๆเลย เห็นไหม มันนี้เข้าคู่ สองเอียดเลย สามแล้วมั้งเนี่ย โอ้ย หมานครับ แจ๋ว นะครับ หลังสุดท้าย หลังสุดท้าย หาลึกจัง กระบอกเล็ก ปลา ปลา อ๋อ หมดครับ ไป กระบอกหนึ่งครับผม แต่กระบอกนี้เน้นๆเลย โอ้โห ขดเลยดูดิ นี่กี่ตัว นู่นนะ ดูสิ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันหมายถัดไปครับผม ไปกันเลย หมายถัดไปครับ จะบอกพี่น้องว่าผมได้ใส่กระจายความเสี่ยงมากเลยนะ เพราะว่าถ้าเราใส่หมายเดียวอะ ถ้ามันไม่มีตัวก็คือฟาว ไม่มีเลย ไม่ได้เลย แต่นี่ผมใส่อย่างหมายละสี่หลัง ห้าหลัง ไปเรื่อยครับ ผมไม่ได้ใส่ทีเดียวครับหมดครับ ถ้าเราใส่ทีเดียวหมด ถ้ามันฟาวคือฟาวหมดเลย นี่ครับ ผมใส่หนึ่ง สอง สาม สี่หลังครับ หมายนี้สี่หลัง สี่กระบอก จะมีแต้มไหมครับ ดูกันครับผม หลังแรกก็มาแล้วครับ หนึ่งแต้มครับผม ไม่รู้เห็นไหมครับ เห็นไหม นั่นไง โอเคครับ มาแล้วครับ หนึ่งแต้ม นี่แหละครับ ผลของการใส่กระจายความเสี่ยงครับผม มันก็จะมีบ้าง ไม่มีบ้าง แต่ถ้าไม่มีก็คือหมดเลย ใส่แบบกระจายความเสี่ยงดูก่อนนะครับ อาจจะช้าหน่อย เยอะหน่อย ไปหลายพื้นที่ แต่เราคุ้มกว่าครับผม โอ้โห น้ำนี่ดำปี๋เลย เห็นไหม นะครับ เหมือนจะไม่มีแต้ม ไม่มีครับ ดูก่อน ไม่มี มีแต่หอย เข้าไปได้ไง ถึงว่าล่ะ ปลาไหลไม่เข้า ไปครับ อีกสองหลังสุดท้ายของหมายนี้ นี่แหละครับ ผลของการใส่กระจายความเสี่ยง ไม่โดนครับ ล้างมือ น้ำใสๆ เปล่าครับ ไม่ดี ครับ หลังถัดไป สุดท้ายครับ หลังสุดท้ายของเราจะมีแต้มไหมครับ สุดท้าย เดินป่าหญ้า มันมีตัวบิ๊กๆ เลยนะ มีครับ <laughs> ใส่สี่ได้สองครับ ใส่สี่ได้สอง แต่ตัวเหมือนตัวไม่โตเท่าไหร่ โอเคครับ ใส่สี่ได้สอง ไปครับ เดี๋ยวเราไปหมายต่อไปเลยครับ ครับผม มาถึงหมายถัดไปเลยครับ หมายที่ 3 แล้วครับ ไปดูหมายสระกันบ้างครับ หมายสระ ดูครับ หมายสระจะมีแต้มไหมครับ มาดูกันเลย ใส่โล่งๆ นี่แหละ เปล่าครับ ใส่โล่งๆ เลยครับเนี่ย หนองโล่งๆ เลย แต่มันลึก ตรงนี้มันลึกมาก เปล่าครับ ไป โอ้โห ดูเขาบินโดรน บินสูงมากเลย บินข้ามยอดไม้เลย อุ้ย อะไรยังตึบเลย ใช่ <laughs> ตายไหม ยางยืดจัง โอ้ย มาแล้วครับ โอ้ย เสียดายจัง หนักด้วยกระบอกเนี่ย ครับ ถัดไปเลยครับ ไปรังถัดไปเลยครับ โอ้โห เสียดาย ถ้าตายเนี่ยเสียดายมากเลยนะ ไม่ขึ้นแล้วเนี่ย เปล่าครับ ไม่มี ครับ รังถัดไป โอ้ หลังเมื่อกี้เต็มบ้องเลยครับ แต่ถ้าตายเนี่ยเสียดายมาก เป็นโลเลยมั้งผมว่า ครับ อู้ เต็มกล้องมั้ง น้ำ โดนเนาะ ถัดไปครับ ก็ใส่ลึกๆหน่อยครับ ถ้ามีตัวมันอาจจะอยู่ลึกก็ได้ <laughs> เออ อันนี้นะครับ ไม่มี ยุงเยอะเนี่ย ในป่าหญ้าอย่างเงี้ย แต่ทำไงได้ครับ ถ้าเราอยู่อย่างนี้ เราก็ลุยอย่างนี้นะครับ หมดแล้วมั้ง ครับ หมดแล้ว สรุปได้หนึ่งตัวครับ หมายนี้ ไปดูหมายคลองกันบ้าง หมายคลองเป็นยังไงบ้าง มาดูกัน <laughs> ใส่ในป่า ไม่มีเลยครับ โอ้ ยุงเยอะ <laughs> ไปข้างไป ไม่ใส่สองกระบอกหรือเปล่าครับ เหยื่อใหญ่เข้า เฮ้ย ทางตีเลย ไม่มีครับ ไป ข้ามฝั่งนู้นดีกว่า ใส่แค่สองกระบอก หรือสาม ดูดีก่อนนะ ไม่ สอง สองหรือสาม สองกระบอกครับ แต่ลุ้นฝั่งบ่อมั้งครับ ใส่ฝั่งบ่อด้วย สี่กระบอกมั้ง บ่อมีปลาก็ต้องมีปลาไหล ปลาน้อยอยู่ได้ ปลาไหลต้องอยู่ได้ ใช่ไหมครับ เปล่าครับ <laughs> เหยียบหัวปลา เปล่าครับ เดี๋ยวจะขอถ่ายแค่หมายนี้ หมายสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันที่บ้านเลยว่าได้กี่ตัวกี่แต้มครับผม โอเคครับ ไปเลยครับ ไปเจอที่บ้านเลยครับ โอเคครับผม เดี๋ยวมาลุ้นปลาไหลกันว่าได้กี่ตัว ที่เข้ามาก็อยู่ประมาณ สอง สี่ หก แปด 10 กระบอกครับผม สวัสดีครับ มาดูกันเลย ตัวแรกไม่ตาย อ้าว ยังเป็นๆ ครับ ยังเป็นอยู่ บอกต่อไปเลยครับ ครับ ไม่ตาย วันนี้ได้ตัวไม่โตครับผม ตัวไม่โตเลย ตัวเล็ก มีแค่ตัวอยู่สองกระบอก ครับผม ไซส์มินิ ไซส์มินิ เป็นครับ เป็นอยู่ วันนี้เป็นครับ ตัวใหญ่ ใส่เป้งๆ เลย ดูครับ อุ้ย โอ้โห ยังเป็นครับ วันนี้ นี่ดูตัวใหญ่ครับ ว่าใหญ่แค่ไหน กระบอกนี้หนักตึ้งเลยครับ โอ้โห ดูครับ โอ้โห ปลาไหลหรืออะไรเนี่ย ดูได้ โอ้โห
ตายอ่ะ
ดูดิ ข้อแขนใหญ่เลย โอ้โห ตัวนี้ ดูครับ ตัวนี้กี่ตัว หนึ่ง เอาไม่เอาอีก ไปครับ
เป็น เป็น
ฮะ
เอาอีก มันไม่งัดหรอก
เอาไม่เอาอีก อ้าวครับ
ไปกี่โลเนี่ย
อ๋อ จังไง โอเคยัง
ยัง
สรุปวันนี้ได้ครับผม ตัวไปอย่างนี้ครับ
เออ
เสียดายมาก ตายครับ เดี๋ยว น่าจะตายเมื่อเช้าเลย โอเค